สวัสดีครับ มิตรรักจุลินทรีย์พืชสิทธิ์แวดล้อมทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ที่โรงงานผลิตดินนะครับ จากเศษอาหารที่ศูนย์การเรียนรู้จุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวนะครับ ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาเลยครับ ห่างจากถนนบรมราชชนนีแค่เพียง สี่ร้อย เมตรครับ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ ค้นคว้าแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมหลายๆเรื่องนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็คือจุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวที่เรียกว่ารู้จักกันทั่วไปนะครับ ความสำคัญของเขาเนี่ยสำหรับลุงออสคิดว่าเขา จุลินทรีย์จิตอาสาก็ยังดู ไม่ใช่วัตถุประสงค์สำคัญที่แท้จริงของการที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์นะครับ องค์ความรู้สำคัญของจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ ก็ต้องเกิดต้องบอกว่า เกิดมาจากการแก้ปัญหาของบ้านเมืองนะครับ ตั้งแต่ลุงออสได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานเฝ้าระวังแม่น้ำท่าจีน ก็มีโจทย์สำคัญ นะครับ ในเรื่องของการที่จะต้องแก้ไขปัญหาขยะ แล้วก็น้ำเสียที่จะปล่อยลงสู่แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำคูคลองต่างๆนะครับ รวมถึง หลังจากนั้นสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคห้าโดยท่านผอ.ชันธนาภาคทองสุขนะครับ ส่งท่านผอ.แจ๊สนะครับ ตามหาลุงออสจนเจอนะครับ ตอนนั้นกำลังทำกิจกรรมกับท่านผู้ว่าท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชตินะครับ ที่ของเจดีย์บูชา ท่านบอกว่า อยากจะให้ลุงออสเนี่ยนะครับ มาทำงานเต็มตัวเป็นประธานเครือข่ายส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมจังหวัด นครปฐมนะครับ ก็ไปรับตำแหน่งเข้ามามีเครือข่ายทั้งเจ็ดอำเภอ ทีนี้นะครับ เมื่อไปรับตำแหน่งทั้งสองตำแหน่งมาแล้วนะครับ ก็ต้องแก้ปัญหาให้ได้ การที่จะแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียในแม่น้ำคูคลองและขยะต่างๆ ก็ต้องมานั่งพิจารณานะครับ โดยมีข้อมูลจากการประชุมของการประปาระดับประเทศเลย ก็บอกว่า ปัญหาน้ำเซลเน่าเสียนะครับ เกิดจากครัวเรือนก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านี่โจทย์และแสดงว่ากำเนิดจากครัวเรือนแล้วล่ะ นะครับ เป้าหมายเราอยู่ที่ครัวเรือน ต่อมาก็มีการรายงานนะครับ จากท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย แล้วก็เรียกว่าทำประเทศทำโครงการ ลดขยะเพื่อโลกเรานะฮะ ท่านคงจำได้ทั้งขยะเจาะ ตูดที่ก้นแล้วฝังดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทุกครอบครัวต้องเร่งเร่งรณรงค์ทำกัน ก็เพราะว่ารัฐบาลของเราไปทำ เอ็ม โอ ยู กับอารยประเทศเขาที่จะลดปริมาณการปล่อยของเสียนะแก๊สจากขยะลงให้ได้นะครับ สองโจทย์สำคัญเนี่ยนะครับ ก็เลยต้องมานั่งพิจารณา ในการแก้ปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทั้งขยะและก็น้ำเสีย ทีนี้ปัญหาครัวเรือนที่ปล่อยน้ำเสียนะครับ ถ้าเราไม่ทิ้งน้ำเสีย น้ำเสียก็ไม่เกิดใช่ไหมครับ แก้ปัญหาง่ายๆ แต่ถ้าจำเป็นต้องปล่อยน้ำเสีย ต้องทิ้งน้ำเสีย เราก็ต้องไปแก้ที่ปัญหาน้ำเสีย ฉะนั้นโจทย์ก็มีอยู่สองข้อ แตกแขนงลงไปอีก เพราะฉะนั้นเราก็ลองมา คิดค้นดูว่าครัวเรือนทิ้งน้ำเสียอะไรบ้าง น้ำล้างมือ น้ำล้างจาน น้ำซักผ้า น้ำอาบล้างหน้าแปรงฟัน น้ำเหล่านี้ต้องทิ้ง ถ้าไม่ทิ้งได้ไหม ปรากฏว่าได้ครับ น้ำล้างมือเราปล่อยลงโคนต้นไม้ น้ำเครื่องซักผ้าปล่อยลงโคนต้นไม้ น้ำล้างจานปล่อยลงโคนต้นไม้ น้ำอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันปล่อยท่อ พี วี ซี ไหลลามตามโคนต้นไม้ โอ้ มันลดปริมาณน้ำเสียไปได้เยอะเลย แล้วต่อจากนั้นเรายังค้นพบว่า น้ำตัวหนึ่งที่ทิ้งกันทุกครัวเรือนตามร้านอาหารหรือทั่วไปเป็นจำนวนมากลงสู่แม่น้ำคูคลอง ก็คือ น้ำสาวข้าว น้ำล้างก้นหม้อ น้ำแช่ข้าวเหนียว โดยเฉพาะน้ำแช่ข้าวเหนียวนะครับ ลุงออสเคยไปบรรยายที่วัดป่า ศรีแสงธรรมที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ลุงออสถามว่าใครทิ้งน้ำแช่ข้าวเหนียวมั่ง มีผู้รับฟังตอนนั้นประมาณเกือบห้าร้อยคนนะครับ ยกมือพร้อมกันเลย ก็แสดงว่าน้ำเกี่ยวกับข้าวที่ต้องทิ้งเนี่ยเป็นกันทั่วประเทศเลย ก็เลยเกิดนวัตกรรมขึ้นมา เปลี่ยน mindset หาจุลินทรีย์สายพันธุ์อะไรบ้าง ที่กินน้ำสาวข้าวเป็นอาหาร กินข้าวก้นจาน กินข้าวก้นบาตร กินน้ำก้นหม้อเป็นอาหาร ก็เลยไปพบ ก็เลยเกิดการประยุกต์ เกิดการทดลองทดสอบนานาชนิด จนกลายมาเป็นจุลินทรีย์จิตอาสาที่กินน้ำทิ้งเป็นอาหาร นี่ครับ จุดกำเนิดของจุลินทรีย์จิตอาสาที่แท้จริงวัตถุประสงค์ ความเป็นจุลินทรีย์ไม่สำคัญเท่ากับวิธีคิดถึงจุดนี้ ถ้าทุกครัวเรือนมีจุลินทรีย์นี้ไว้ในครัว แน่ใจได้ว่า มันเราจะสามารถผลิตจุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวเนี่ย ได้เป็นจำนวนมากเลยใช่ไหมครับ แล้วก็เอาจุลินทรีย์ตัวนี้เทกลับไปไม้เซ็ตในท่อระบายน้ำทิ้งในอ่างล้างจานหรือต่างๆในครัวเรือน น้ำจุลินทรีย์ตัวนี้ก็จะไหลผ่านท่อระบายน้ำทิ้งไปสู่ คูคลองหรือบ่อพักน้ำเน่า น้ำเสียก็จะหมดไปจากชุมชนโดยปริยายจริงไหมครับ ในขณะเดียวกันเมื่อเราผลิตจุลินทรีย์นี้ได้ในครัวเรือนแล้ว เราก็แบ่งจุลินทรีย์ส่วนหนึ่งมาใส่ในถังขยะอีกถังหนึ่งซึ่งเปลี่ยนเศษอาหารทั้งหมดให้กลายเป็นดิน ไม่ให้เน่าไม่ให้หนอน รวมถึงใบไม้จึงเกิดเป็นนวัตกรรม การเปลี่ยนเศษอาหารและใบไม้ให้กลายเป็นดินภายใน สิบสาม วัน ท่านนึกตาม ที่มาที่ไปวัตถุประสงค์ที่แท้จริง คือการลดปริมาณขยะใช่ไหมครับ คือการลดการทิ้งน้ำเสีย เปลี่ยน mindset มาเป็นน้ำจุลินทรีย์ซะ แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ มหัศจรรย์มากที่ฟาร์มปฐมเกษตรฟาร์มขนาดใหญ่ ซึ่งมีหมูถึง สองหมื่น ตัวเรียกว่าใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศเลย มีคนงานหนึ่งร้อยคนที่ทิ้งน้ำซาวข้าวน้ำแช่ข้าวเหนียวน้ำล้างก้นหม้อ เขาไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเลย เขาเปลี่ยนจินตนาการให้เป็นฟาร์มจริง น้ำทิ้งจากคนงานหนึ่งร้อยคน มาผลิตจุลินทรีย์และกำจัดกลิ่นเหม็นในฟาร์มปฐมเกษตรฟาร์มหมู จนประสบความสำเร็จสูงสุดกินหมดกินหมดไปจากฟาร์มหมูภายในสามเดือน โดยที่ไม่ต้องใช้เงินอะไรเลย เปลี่ยนต้นทุนน้ำทิ้งจากคนงานมากำจัดน้ำเน่าเสียในฟาร์ม เช่นเดียวกัน ครัวเรือนก็จ้องก็เช่นเดียวกันกำจัดน้ำเสียในคูคลองในร้านอาหารในสถานที่ต่างๆ โดยไม่ต้องใช้เงินสักบาท ใช้น้ำทิ้งในหน่วยงานของท่านในบ้านของท่าน mindset มาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ด้วยต้นทุนเป็นศูนย์ เปลี่ยนเศษขยะ เปลี่ยนใบไม้ให้กลายเป็นดิน เปลี่ยนน้ำเน่าเสียน้ำในท่อระบายน้ำ เปลี่ยนตะกันตะกอนที่กีดขวางท่อระบายน้ำให้ทะลุทะลวง ให้ในคลองใสสะอาดและโล่งไปด้วยจุลินทรีย์จิตอาสา ยิ่งมีความภาคภูมิใจที่ที่พลเรือเอกประวิตร รุจิเทศท่านตั้งชื่อว่าจุลินทรีย์จิตอาสา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชติตั้งชื่อว่าจุลินทรีย์น้ำข้าว จึงลืมสองท่านนี้ไม่ได้ กลายเป็นจุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าว และได้รับเมตตาจากท่านพลเรือเอกคณีพลสงเจริญ ท่านมารับรองคุณสมบัติของจุลินทรีย์นี้ว่ามีประสิทธิภาพจริง มีประสิทธิภาพสูงสุดให้ทุกภาคส่วนนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อยากจะให้ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานช่วยอะไรก็ขอให้บอกจะลำเลียงไปจังหวัดไหนหรืออะไร ก็ขอให้แจ้งไปที่ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เรามาช่วยกัน นี่เป็นฝันกำลังใจของจิตอาสาทั้งประเทศ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ และปัญหาสำคัญอีกปัญหาหนึ่งคือปัญหาค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐาน สูงเกินมาตรฐานในทุกพื้นที่ในหลายๆจังหวัดนะครับ ปัญหานี้ก็เช่นเดียวกัน เราต้องมาวิเคราะห์ว่าครัวเรือนเราสร้างปัญหามลภาวะด้านนี้มากน้อยกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นการเผาใบไม้มีอยู่ไหม การเผาขยะมีอยู่ไหม แต่ถ้านำจุลินทรีย์จิตอาสาตรงนี้ไปใช้ ใบไม้เป็นดิน ขยะเป็นดิน ไม่มีใครอยากทิ้งแน่นอน เพราะมันเป็นดินปุ๋ย เพราะฉะนั้นเรามาวิเคราะห์ดูว่าถ้าไม่เผาตรงนี้ เราจะช่วยบ้านเมืองลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มากน้อยขนาดไหน ซึ่งวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ลุงออสก็ได้รับเชิญ เข้าเสวนาในเรื่องนี้ด้วยที่โรงเรียนโรนัลเจม ที่โรงแรมที่สนามกอล์ฟโรนัลเจมนะครับ ก็จะไปเข้าร่วมสัมมนากัน ก็จะได้นำเรื่องนี้ไปถ่ายทอดความรู้ว่า ถ้าเป็นระดับครัวเรือนแล้ว แล้วมีจุลินทรีย์นี้ประจำทุกครัวเรือนแล้ว น้ำเสียจะไม่มี ขยะจะไม่เกิดแน่นอน เรียกว่าเกิดก็เป็นดินไปหมด ใบไม้ก็จะไม่เผาไม่ทิ้งแน่นอน และจะช่วยเรื่องฝุ่นละอองได้สักปริมาณเท่าไหร่ เราก็จะเป็นโจทย์เป็นการบ้านในลำดับต่อไป นี่ครับท่านผู้ชมที่ลุงออสพูดว่าอย่าได้ถามสูตรเลยว่าจุลินทรีย์นี้จะเอาสูตรไปทำอย่างไร ในเมื่อครัวเรือนท่านก็สามารถผลิตจุลินทรีย์นี้ได้ทุกครัวเรือน ถ้าอยากจะแก้ไขปัญหาบ้านเมืองจริงๆ ก็ไม่ยากเลย นำจุลินทรีย์นี้ไปขยาย นะครับไปขยายในครัวเรือนโดยต้นทุนเป็นศูนย์ มีผู้ที่ทำแล้วประสบความสำเร็จมากมายไม่ว่าจะเป็นฟาร์มปฐมเกษตรและฟาร์มต่างๆ ทั่วประเทศเลยที่ถูกร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมร้องเรียนถึงกระทรวงเรื่องกลิ่นเหม็นจากฟาร์มหมูฟาร์มไก่ฟาร์มวัวต่างๆ ก็เดินทางมาที่นครปฐมมาที่ฟาร์มปฐมเกษตรทั้งสิ้นเลย เพื่อมานำจุลินทรีย์นี้ไปใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จ ไกลสูงสุดอุตรดิตถ์ไกลสูงสุดถึงเชียงเชียงใหม่ ปราจีนบุรี สระบุรีล่าสุดนะครับที่สระบุรีที่เรือนจำสระบุรีนี้ปรากฏว่ามีบ่อน้ำเน่า บ่อน้ำเสีย ซึ่งท่านท่านหัวหน้าท่านประธานจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดสระบุรีก็ประสานลุงออสมาแล้ว ว่าจะเชิญลุงออสไปช่วยเรื่องเรือนจำที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยปล่อยน้ำเสียจำนวนมากลงมาในบ่อ แล้วก็ลงแม่น้ำป่าสัก ซึ่งเราก็จะได้ไปช่วยกันลำดับต่อไป แล้วรวมไปถึงการทำการเกษตรก็มีตัวอย่างนะครับสามปีแล้วที่ร้อยตำรวจตรีประยูรกลิ่นผลนะครับนำจุลินทรีย์จิตอาสาตัวนี้นะครับไปขยายโดยใช้น้ำทิ้งนะฮะจากแม่ครัวที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกจำนวนแปดถัง ถ้าไม่นำไม่นำน้ำสาวข้าวมาผลิตจุลินทรีย์ป่านี้เขาก็ทิ้งลงคลองมหาสวัสดิ์วันละเกินแปดถังอีกนะครับหมวดยูนนำมาผลิตจุลินทรีย์กำจัดน้ำเสียที่บริเวณแปลงผักและปลูกผักคะน้าที่งามมากเลยผักฟางตุ้งผักโขม ขึ้นช่ายที่แปลงผักหมวดยูนะครับเข้าไปดูใน YouTube จุลินทรีย์จิตอาสาตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ไม่แน่ใจมีหลายตอนมากครับพิมพ์คำว่าจุลินทรีย์จิตอาสาท่านก็ไปศึกษาไปดูนะครับหรือจะเข้ามาดูในไทม์ไลน์ลุงออสนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด สาม เก้า สอง เก้า เก้าท่านก็สามารถติดต่อเข้ามาดูศึกษาหาความรู้ได้เราเป็นจิตอาสาไม่มีค่าใช้จ่ายครับบอกตรงๆไม่มีค่าใช้จ่าย เราทำความดี เพื่อความดีถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประเทศชาติของเราได้มีความเจริญรุ่งเรืองสภาพสิ่งแวดล้อมดีแล้วจุลินทรีย์จิตอาสาของเรานี่นะครับยังนำไปกำจัดน้ำเสียในเขตตำบลไร่ขิงนะครับโดยคุณชัยวัฒน์เกตแก้วนะครับท่านเป็นเลขาท่านนายกจำหลัดนะครับผลิตศูนย์จุลินทรีย์ที่นั่นได้ตั้งครั้งละ ห้าพัน ลิตรขึ้นแล้วแต่ไม่ใช่แล้วตอนนี้เป็นหมื่นลิตรแล้วนะครับ ที่ศูนย์การรู้จุลินทรีย์จิตอาสาวัดท่าพูดนะครับก็กำจัดน้ำเสียโดยชุดจิตอาสาประจำเดือนนะฮะเป็นว่าเล่นเลยไปหลายคลองคลองท่าพูดคลองไร่ขิงคลองบ้านไร่คลองบ้านนาคลองกะลาโหม อุ้ยคลองอะไรเราไปต่อมีอะไรที่จะปล่อยลงแม่น้ำท่าจีนระงับซะ แต่ท่านผู้ชมครับนั่นเป็นปลายเหตุ ย้อนกลับมาต้นเหตุคือครัวเรือนถ้าเราไม่ทิ้งน้ำเสียซะ น้ำเสียก็จะไม่มีถ้าจำเป็นต้องนิ่งทิ้งน้ำเสียเปลี่ยน mindset เปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำจุลินทรีย์แล้วปล่อยน้ำจุลินทรีย์ไปจัดการน้ำเสีย ให้หมดสิ้นไปนะครับนี่เป็นจิตอาสาจุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวซึ่งพิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกพิสูจน์ถึงระดับชาติแล้วครับตอนนี้ไปกันหลายจังหวัดแล้วเพราะฉะนั้นใครเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไม่สำเร็จมีศูนย์ต่างๆตอนนี้เกิดขึ้นหลายจังหวัดแล้วนะครับถ้าจะมาพบลุงออสโดยตรงก็เบอร์โทรให้ไปแล้วเดินทางมาเลยครับนำกะลอนแบบนี้มานะแล้วก็ใส่ข้าวมาเลยครึ่งหนึ่งข้าวสุกน้ำเสาข้าวข้าวต้มกันแล้วกันก็แล้วแต่นำมาแล้วมารับจุลินทรีย์ไปอีกครึ่งหนึ่งเท่านั้นแหละท่านจะขยายไปร้อยขวดได้โดยวิธีที่จะอธิบายต่อไปเมื่อท่านมาถึงนะครับ จบการบรรยายวันนี้แต่เพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวเราไปชมวิธีการเปลี่ยนเศษอาหารให้เป็นดินภายในสิบสามวันกันครับ จากขวดเป็นสองจากสองเป็นสี่จากสี่เป็นแปด แปดเป็นสิบหกแล้วก็เป็นร้อยร้อยขวดท่านผู้ชมครับ การเปลี่ยนเศษอาหาร การดับกลิ่นการไม่ให้หนอนขึ้นตามเศษอาหารต่างๆไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปการที่จะเปลี่ยนใบไม้กลับลงสู่พื้นดินโอ้มันช่างง่ายไปหมดเลยขยะถ้าไม่เน่าไม่มีหนอนไม่มีกลิ่นก็ไม่ต้องขุดหลุมฝัง ถังเจาะรูร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องขุดหลุมแค่ตั้งไว้เฉยเขาก็เป็นดินอย่างนี้นะครับนี่เปิดขึ้นมาแล้วปรากฏว่าเป็นดินหมดไปแล้วครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับมาเถอะอ่ะใบไม้ก็ไม่พอใช้ล้อยางรถยนต์ยี่สิบเจ็ดวันเป็นดินลาดด้วยจุลินทรีย์จุลินทรีย์อะไรก็ได้ฮะใช้ไปเถอะครับเอาหลักการนี้ไปใช้ดีกว่าแล้วท่านก็อาจจะใช้ อี เอ็ม อาจจะใช้จุลินทรีย์จาวปวกอาจจะใช้จุลินทรีย์อะไรก็แล้วแต่พงดหรือว่าที่กรมวิชาการเกษตรเขาแนะนำใกล้บ้านท่านใช้ไปเถอะครับถ้ายังไม่มีโอกาสได้พบจุลินทรีย์จิตอาสามันก็จะมีประโยชน์มากน้อยก็ยังดีดีกว่าปล่อยให้เศษอาหารขยะทิ้งไปนะครับซึ่งเราจะเปลี่ยนให้เขาเป็นดินอย่างเร็วนะครับภายในสิบสามวัน ก็มาเรียนรู้พิมพ์คำว่าจุลินทรีย์จิตอาสานะครับนี่ฮะเป็นดินน่ารักน่ารักเลยครับวันนี้โจทย์มาแล้วตรงนี้ครับ ง่ายนิดเดียวครับวิธีจะเปลี่ยนเศษอาหาร เหล่านี้ให้กลายเป็นดินสิบสามวันหนึ่งหาถังมาถังก้นแตกเอาใบไม้ใส่และเดี๋ยวลุงออสจะเททุกอย่างในนี้นะครับใส่ไปในถังนะครับครับลุงออสได้เท ขยะเศษอาหารในครัวต่างๆลงไปในถังเรียบร้อยแล้วครับแล้วลุงก็เกลี่ยให้เสมอกันให้ทุกท่านได้ชมครับโอ้โหสารพัดเลยนะครับที่อยู่ในครัว เออมะละกอถุงพลาสติกอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลยมีหนอนด้วยครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวครับแล้วเราก็ตักจุลินทรีย์จิตอาสา ราดลงไป อ่าจุลินทรีย์จิตอาสาตักไปใส่ล้างถังนะฮะ ล้างถังเลยล้างถัง ดูไปพร้อมกันนะครับ ล้างถังเลย พอล้างถังปั๊บทำไมรู้ไหมครับกินหมดสิครับ กินเหม็นหมดเลย ในพริบตา อัศจรรย์ไหมครับ เสร็จแล้วทำไงรู้ไหมครับ ตามหลักสูตรของเราปิดท้ายด้วยใบไม้ วันนี้มีใบไม้มาเท่านี้ เราก็ใช้เท่านี้นะครับ มือเดียว ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวขอ ปิดกล้องก่อน ท่านผู้ชมครับ เสร็จสิ้นแล้วลุงออสก็นำใบไม้ เมื่อสักครู่นี้ปิดท้ายลงไปก็เป็นที่เรียบร้อย ส่วนก็นำน้ำจุลินทรีย์มาล้างถังถ้าสะอาดแล้วก็เทลงไป ก็จบขั้นตอน ขั้นตอนการใส่ใบไม้ลงไปนี่สำคัญหนึ่งไม่ให้หนูเข้าไปคุยอ่ะหนูจะไม่ลงไป สองถ้าเกิดมีหนอนหนอนก็จะไม่ขึ้นมาเกินระดับนี้สามขยะจะยุบลงไปอีกเกือบครึ่งเลยท่านจะเติม เศษอาหารลงไปก็ได้อีกครับ ถ้าท่านเติมเศษอาหารทุกครั้งท่านก็จะต้องปิดท้ายด้วยใบไม้ทุกครั้งนะครับแล้วหลังจากที่ท่านไม่ไม่เทแล้วนับจากนั้นอีกสิบวันท่านก็สามารถคว่ำถังนี้ได้แบบนี้เหมือนแบบนี้นะครับและนับจากนี้ไปอีกสามวันท่านก็เปิดเอาถังไปให้ไปใช้ได้หรือสามวันขึ้นไปกี่วันกันแล้วแต่ให้เกินสามวันท่านก็นำถังไปใช้ได้ท่านก็จะได้กองจุลินเอ่อโทษนะฮะท่านก็จะได้กองเศษอาหารสวยๆแบบนี้เป็นกองดินเท่ๆเลยนะครับ
เมื่อ ฝ้าขึ้นเยอะขนาดนี้เราก็มาทำการคนกันครับ คนเบาๆ คนเพื่อให้ จุลินทรีย์ มีการเคลื่อนไหว อย่างต่อเนื่องครับ คนเบาๆนะครับอย่าคนให้ถึงรังมันนะครับข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นรังที่ฟักตัวอยู่ของจุลินทรีย์ ก็คือข้าวต้มเนี่ยจะเป็นการเร่งเชื้อได้ดีมาก ข้าวสวยหรือข้าวก้นหม้อที่เราล้างลงไปที่เราเติมลงไปเนี่ย มันก็จะ ไปทำรังให้จุลินทรีย์อยู่ แล้วก็ ที่เราจะใส่ได้อีกอย่างต่อเนื่องก็คือ ขนมจีนใส่ได้นะครับแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย เราต้องแยก เศษอาหารออกอย่าใส่ผสมลงไป นะครับเดี๋ยวมันจะทำให้ จุลินทรีย์มันเปลี่ยน เปลี่ยนจากการที่จะไป เอาไปใช้ต่อเนี่ยน้ำมันจะปรับเป็นสีอย่างอื่นเพราะงั้นให้ทำความเข้าใจกับทุกท่านว่า นี่ถ้าเชื้อขนาดนี้แล้วเนี่ย เราสามารถเอาไป ใช้กับ กำจัดกลิ่นที่เหม็นๆก็คือห้องน้ำเนี่ยเทใส่ไปเลยนะครับ ใส่สักสองสามลิตรกลิ่นก็จะหายไป ถ้ามีกลิ่นอีกเราก็เทใส่อีกนะครับทุกๆอาทิตย์เราสามารถทำได้แล้วก็สังเกตดูบ่อยๆว่า จุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวเนี่ย มีประโยชน์ด้านใดบ้างช่วยกัน ส่งข่าวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ลุงออสและก็ดร.กฤษนะครับที่ได้ ให้ความรู้เพื่อนำไปสารงานต่อให้กับชุมชนต่างๆนะครับในเรื่องของ จุลินทรีย์จิต อาสาน้ำข้าวซึ่ง จุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวเนี่ยอยู่ในโครงการ เก้าศูนย์สี่ นะครับ
ข
นี่ ใหญ่มาเลย บ้านพี่อารยานะครับ อารยาสามศูนย์สี่ บ้านลาดไพจิตร หมู่สิบสาม บนลาดตะเคียน นี่ ถ้ามันเชื้อมันดีมันจะออกเปรี้ยวๆนะพี่
ค่ะ ทำเกษตรเกษตรกรแต่ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกโนกะซัง
เปรี้ยวๆ โงกะซังเหรอ
ค่ะโนกะซัง
ภาษาญี่ปุ่นนะนะ
จ้ะ
เนี่ยเราใส่ ลงไปแล้วก็เราก็ใส่อาหาร นี่คือ เอ่อ เป็นอาหารของจุลินทรีย์
ค่ะ
แล้วถ้าว่างพี่ก็ต้มข้าวข้าวต้มใส่ให้หน่อยเพราะมันจะเป็นอาหารที่ อ่าจุลินทรีย์มันกินง่าย
เหรอ
มันนิ่มนะอันนี้มันทำเป็นรังข้าว ข้าวเนี่ยทำเป็นรังรังของจุลินทรีย์
ต้มต้มข้าวต้มโจ๊กเลยนะ
นี่ ต้มข้าวใส่ต้มเป็นโจ๊กเลยใส่ได้เลยครับ
จ้ะ ได้ได้
เดี๋ยวถ้าใส่น้ำซาวข้าวลงไปใช่ไหม
ค่ะ
ข้าวก้นหม้อล้างแล้วก็เดี๋ยวก็เอา
มีขยะอยู่นี่
ไอ้น้ำประปาใส่ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวล้างล้างในถุงก่อนจะได้ข้าวมัน
อ๋อ เอาเอาน้ำใช่ไหมพี่เอาสายยางมาให้
ใช่ พี่พี่เอาน้ำล้างในถุงนี้ก็ได้ไม่ต้องใส่ยางมาพี่ใส่น้ำ ใส่น้ำในถุงล้างล้างข้าวแล้วมาเท นี่ถังหนึ่ง นี่ทำถังใหญ่เลย โอเค มาศูนย์จุลินทรีย์ เยอะเลยเนี่ย เต็มพอดี
เดี๋ยวมีเม็ดมะระญี่ปุ่นหลายเม็ดเดี๋ยวจะเพาะใส่กระถางเล็กๆไว้ให้เดี๋ยวเผื่อหัวหน้าแวะมาค่อยมาเอาไป
ใช่ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เอาไปโชว์ไปเลยเด้อ
นี่ ดูดมกลิ่นเหม็นๆพี่ไทยส่งในกลุ่มก็ได้นะ
จ้ะ
กลุ่มไลน์อ่ะที่เข้าไปอยู่อ่ะ
ค่ะ
นั่นก็ได้ครับพี่พี่อะไรอ่ะได้เลย เนี่ย นี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยถือว่าสมบูรณ์แบบอันนี้ตักใช้ได้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เอาน้ำซาวข้าวใส่ ใส่ข้าวใส่เศษอาหารเศษอาหารเนี่ยเราแยกใส่ถัง
ค่ะ
ถังแบบนี้เนาะเศษอาหารอ่ะ
จ้ะ
แล้วเอาน้ำไปราดมันจะเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยเป็นอะไรแต่ว่ามันแยกกัน เนี่ยอันนี้คือเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาไว้
นี่ใส่พริกใส่มะเขือ
แล้วก็ตักน้ำไปราด ผสมน้ำแล้วก็ราดราดราด
ผสมน้ำราดเลยค่ะค่ะขอบคุณมาก
ได้ ถ้าผักสะอันนี้เรียบร้อยแล้วคือสมบูรณ์แบบ
ค่ะค่ะ
นะครับ
นี่ดีดี
อันนี้ส่งมอบส่งมอบส่งมอบจุลินทรีย์
มอบจุลินทรีย์ค่ะค่ะมา
อ่าอันนี้อันนี้ทำเป็นขวดไว้ โอเค นี่เนาะ
หนึ่งสอง
อ่านี่คือ บ้านจุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าว
ค่ะ
นะครับน้ำซาวข้าวเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ขอบคุณครับที่ให้ความสนใจกับโครงการเรา
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้เดี๋ยวผมมีห้าขวดเอามาลงไว้เลย
ค่ะชอบ
ที่เราหมักเศษอาหารไว้กินเหม็นมากเราจะเอาน้ำ จุลินทรีย์ น้ำข้าวนี่ราดลงไป เพื่อให้จุลินทรีย์ลงไปจัดการเรื่องกลิ่นเหม็น นี่กลิ่นเริ่มจางลงนะครับอันนี้ไม่ได้โม้นะครับ คือเราก็ได้สาธิตไปหลายพื้นที่ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเอานำไปใช้ไปทำดู นี่คือ เมื่อกี้นี่ กลิ่นฉุนมากเลยนะครับตอนนี้เริ่มจางลงจางลง ไม่กลิ่นก็จะหายไป ถ้ากลิ่นเยอะเราก็ราดเยอะๆ แล้วน้ำนี่จะลงไปเป็น ปุ๋ยในดินทำให้ดินร่วนซุยเป็นการปรับสภาพดินไปในตัวด้วยนะครับ มีเศษขยะอาหารย่อยสลายใบไม้เราก็สามารถเอาใบไม้แล้วน้ำจุลินทรีย์ราดทำให้เป็นปุ๋ยได้เช่นเดียวกันนะครับโดยไม่ต้องใช้ อี เอ็ม ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ที่ได้รับอย่างมหาศาล อย่าลืมนำไปใช้และนำไปทำกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการ ทำจุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวของตำบลลาดตะเคียนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบแปด เมษายนนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมยืนอยู่ที่ยุทธศาสตร์เมืองจุลินทรีย์นะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจชุมชนศูนย์เรียนรู้จุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนครับโดยความร่วมมือนะครับกับองค์การบริหารส่วนตำบลลาดตะเคียนนะครับแล้วก็ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอกบินนะครับแล้วก็บริษัทพราวฟ้าพาวเวอร์จำกัดบริษัทมีพรีมแล้วก็บริษัทบริษัทกรีนแคร์นะครับได้ ร่วมมือจับไม้จับมือร่วมกันในการทำ จุลินทรีย์น้ำข้าวจิตอาสานะครับซึ่ง โดยการนำองค์ความรู้มาให้โดยท่าน อาจารย์วิรัช จำปานิลแล้วก็ดรกฤษเมืองจุลินทรีย์นะครับวันนี้เรามาแวะเยี่ยมศูนย์แล้วก็หลังจากมา ขอพรจากผู้สูงอายุของงาน ปีใหม่ไทยนะครับเทศกาลสงกรานต์ ขององค์การของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลาดตะเคียนนะครับโดยมีท่าน พลเอกกิตติศักดิ์บุตรเนียนนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล รองนายกองค์การ รองนายก อบจนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนนะครับได้มาเป็นประธานและให้ โอวาทและให้กำลังใจกับ ผู้บริหารและอสมนะครับที่ได้ มาดูแลคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ศูนย์มีความเคลื่อนไหวก็คือหนึ่งมาดูใกล้ๆครับ มีของ นี่ครับฝ้าขึ้นหนานะครับขึ้น หลักการก็คือเราใส่ ข้าวข้าวต้มน้ำซาวข้าวและข้าวก้นหม้อแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขนมจีนอะไรที่เป็นแป้งเราใส่ลงไปนะครับโดยการแยกปนกับเศษอาหารนะครับแยกออกเศษอาหารที่จะไว้ หมักเพื่อทำปุ๋ยนะครับก็เอาน้ำซาวข้าวนี้ไปราดเดี๋ยวเราจะคนดูนะครับนี่คือทางนี้ก็คือ
เราหมักไว้ อันนี้เอาไปนำขยายสู่ชุมชนได้นะครับ นี่ถังที่หนึ่งนะครับมา มาดูถังต่อไปคนเบาๆ ถังที่สองครับ ถังนี้ใช้ได้ครับ มีฝ้าขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มาถังที่สาม นี่โอ้โหนี่น่าชื่นชมนะครับ นี่ถังที่สามนี่ฝ้าเต็มหนาแสดงว่าจุลินทรีย์แข็งแรง สามารถนำไปใช้นะครับ ในการ กำจัด ขยะเศษอาหารในครัวเรือน แล้วก็กำจัดกลิ่นที่ไม่พึงปรารถนาในชุมชนนะครับ แล้วนำไปรดน้ำผัก ผลไม้พืชเศรษฐกิจครัวเรือนอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ เช่นเดียวกันผ่านทุกถังนี่ก็คือทำไว้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ให้ความสนใจนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็นำขวดน้ำมารับแล้วก็นำน้ำซาวข้าวแล้วก็เศษอาหาร นำน้ำซาวข้าวแล้วก็น้ำก้นหม้อมาแลกเปลี่ยนเพื่อนำจุลินทรีย์ไปนะครับอันนี้ก็คือสิ่งดีๆที่มอบให้กับชุมชนตำบลลาดตะเคียนในเรื่องของ จุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวนะครับ ก็ขอฝากทุกท่านนะครับ ให้ช่วยกันดูแลนะครับ ต้นทุนเราเป็นศูนย์นะครับ เราใช้เศษอาหารในครัวเรือนนะครับ มา ทำน้ำซาวข้าวไว้ใช้ ในครัวเรือนกำจัดกลิ่นกำจัดขยะ นะครับ แล้วก็ยังดูแล รดน้ำผักปลอดสารพิษ นะครับ แล้วก็ยังทำให้ สิ่งแวดล้อมในชุมชนมีกลิ่นที่ดีขึ้นครับต่อไปเราไม่ต้องเอาเศษขยะเศษอาหารทิ้ง ลงในถังเพื่อจะให้รถอบตมารับได้รับกลิ่นเหม็นนะครับ เราจะดูแลสิ่งแวดล้อมชุมชนไปด้วยกันครับอย่าลืมติดตามนะครับ กดให้กำลังใจนะครับแสดงความคิดเห็นกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกับผู้ที่ทำงานเพื่อสังคมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ